สวัสดีครับ ผม GCG จากบริษัท bizz'Grid Studio นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคการทำให้วัสดุแตกนะครับ ตามตัวอย่างภาพอันนี้นะครับ โดยการใช้ Dynamic ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมวัสดุที่เราจะทำก่อนนะครับ โดยโมเดลอันเนี้ยเราจะต้องทำการ Subdivision ใส่ Shader อะไรให้พร้อมนะครับ จากนั้นผมจะใช้ปากกา Annotation Pen ในการวาดลายแตกนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องวาดที่โหมด Surface นะครับ การใช้ปากกาวาดนี้เป็นการกำหนดรอยแตกนะครับ ที่เราสามารถกำหนดได้ แต่มันอาจจะไม่ได้ตรงกับรอยที่เราวาด 100% นะครับ แล้วปลั๊กอินที่เราจะใช้ในการทำแตกนะครับ ชื่อ Cell Fracture นะครับ เราจะต้องไปเปิดมันใน addon ของโปรแกรมก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาเลือกในหัวข้อ Quick Effect นะครับ Cell Fracture นะครับ และกำหนดการแตกด้วย Annotation Pen นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ให้ยึด Default ไว้ก่อน และผมจะมาอธิบายโดยละเอียดอีกครั้งในเวอร์ชันเต็มนะครับ หลังจากตั้งทุกอย่างเสร็จแล้วอย่าลืมตั้งชื่อกรุ๊ปด้วยนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ โปรแกรมจะทำการคำนวณการแตกให้ ซึ่งบางครั้งนะครับการคำนวณอาจจะดูนิ่งๆนะครับ เหมือนโปรแกรมค้างอยู่นะครับ ให้รอสักครู่นะครับ อย่าเพิ่งปิดโปรแกรมไปนะครับ หลังจากที่โปรแกรมคำนวณเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาใส่ Dynamic นะครับ โดยการเลือกทุกอย่างนะครับ แล้วก็ไปที่ Rigid Body นะครับ แล้วพอใส่แล้วถ้าทุกอย่างแตกกระจายแบบนี้นะครับ แสดงว่าใช้ไม่ได้แล้วครับ ต้องทำการแบ่งใหม่นะครับ สาเหตุที่เกิดการแตกเนื่องจากการแบ่งที่ละเอียดเกินไปทำให้เกิดโมเดลชิ้นเล็กที่เรามองไม่เห็นนะครับ ไปรบกวนการคำนวณของ Dynamic ทำให้เกิดการชนกันและกระจายก่อนจากกันครับ ครั้งนี้ผมวาดใหม่โดยให้วาดซับซ้อนน้อยลงนะครับ แล้วก็พยายามวาดวงกลมให้จบวงนะครับ เพื่อจะให้การคำนวณการแตกนะครับ สมบูรณ์ขึ้น โดยการครั้งนี้ผมมีการเพิ่มรายละเอียดให้มีการคำนวณ secondary breaking ด้วยนะครับ ซึ่งอยู่ในหัวข้อ recursive shattering นะครับ จะเห็นว่ามีการคำนวณชิ้นเล็กๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราลองใส่ Rigid Body อีกรอบนะครับ ถ้าชิ้นส่วนของเราไม่เกิดการระเบิดแล้วตกตาม Gravity นะครับ ถือว่าการแบ่งตัวครั้งนี้สมบูรณ์แบบนะครับ สามารถทำงานต่อได้ ดีของปลั๊กอินตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือทำการแบ่ง UV ด้านในให้เราด้วยนะครับ เหมือนตามรูปนี้นะ หลังจากนั้นเราก็สร้างพื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็เซต Rigid Body ให้พื้นเป็น Passive นะครับ เพื่อให้เป็นการรับชิ้นส่วนที่ตกลงมาตาม Dynamic ของเรานะครับ เมื่อผลลัพธ์ได้ตามที่เราต้องการแล้ว ผมก็จะมาใส่ Texture นะครับ ให้กับพื้นของเรานะครับ แล้วทำการเซต UV ต่างๆนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องมาคำนวณถึงก็คือเรื่องของการเซต Keyframe ให้กับ Dynamic ของเรานะครับ ว่าจะให้กำหนดเริ่มต้นช่วงไหนนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ มันแตกทุกอย่างตั้งแต่เฟรมแรกใช่ไหมครับ ผมจะเลือกชิ้นใดชิ้นหนึ่งที่เราต้องการนะครับ เพื่อที่จะทำการเซต Keyframe นะครับ โดยกำหนดว่าระหว่างเฟรม 0 ถึง 20 นะครับ ให้ Dynamic ปิดไว้ก่อนนะครับ แล้วเฟรมที่ 21 นะครับ ให้เปิด Dynamic เอาไว้ พอทำเสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่าชิ้นที่เรากำหนดเนี่ยจะเริ่มเคลื่อนไหวหลังจากที่เฟรมที่ 21 เป็นต้นไปนะครับ จากนั้นเราจะต้องทำการลิงก์ Keyframe ของเรานะครับ หรือ Animation เนี่ยให้กับชิ้นส่วนอื่นๆด้วย โดยการเลือกทุกชิ้นแล้วกด Ctrl L นะครับ แล้วเลือก Animation Data นะครับ จากนั้น Animation ของเราหรือ Keyframe ของเราก็จะส่งผลให้กับทุกชิ้นนะครับ จากนั้นผมจะมาสร้าง sphere 1ลูกนะครับ เพื่อจะทำเป็นลูกเหล็กให้มากระแทกกับวัสดุของเรานะครับทำให้แอนิเมชันของเรานะครับสมบูรณ์นะครับ ลูกเหล็กอันนี้เราก็จะทำการ keyframe นะครับให้มาอยู่ในตำแหน่งที่เฟรมที่ 20 ก่อนที่หินจะแตกนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ Rigid Body เป็น Active Mode นะครับ และใช้เทคนิคการ keyframe เพื่อให้ Rigid Body นะครับทำการคำนวณการตกกระแทกต่อนะครับ หลังจาก Rigid Body คำนวณจะเห็นว่าลูกเหล็กของเรานะครับ กระทบกับก้อนหินและกระเด็นถอยออกมานะครับ ซึ่งสาเหตุมาจากที่ลูกเหล็กของเรานะครับ มีน้ำหนักน้อยเกินไปนะครับ โดยผมจะเพิ่มน้ำหนักให้เป็น 1 ตันแทนนะครับ ตอนนี้ทำให้ลูกเหล็กของเรานะครับ พุ่งชนทะลุออกไปด้านหลังของก้อนหินนะครับ ตอนนี้โจทย์ของเราก็สมบูรณ์แล้วนะครับ ที่เหลือหลังจากนี้ก็จะเป็นการตกแต่งซีนนี้ให้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้ความสนใจกับ tutorial ของเรา ถ้าเห็นว่าวิดีโอของเรามีประโยชน์ กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ